ร่วมปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ เครื่องดื่มเป๊ปซี่
กลับมาปล่อยของต้องสำแดงครับในช่วงนี้ครับผมจะพาพบกับความเต็มที่ครับในทักษะฟุตบอลครับเต็มที่แล้วต้องทำให้โลกเห็นด้วยจะเจ๋งแค่ไหนไปเจอกันเลยกับช่วงปล่อยของเต็มที่ให้โลกเห็น
ช่วงปล่อยของเต็มที่ให้โลกเห็น
สวัสดีครับ ผมชื่อเชนครับ เล่นกองกลางครับฉายาของผมเทพฟรีคิกครับ
สวัสดีครับ ผมตังครับ เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าครับฉายาของผมคือเท้าช่างทองครับ
และวันนี้ทั้งสองคนจะต้องมาแข่งกันโดยใช้ทักษะความแม่นยำในการเตะลูกฟุตบอลให้ลงเป้าหมาย ใครทำได้ก่อนชนะครับ คนแรกคือตัง สีหน้าดูมุ่งมั่นครับ มาลุ้นว่าจะทำได้หรือไม่โอ้โหเลยฮะ เป็นโอกาสของเชน น้ำหนักและทิศทางต้องพอดีเท่านั้น จะได้หรือไม่ ชิปไปครับ โอ้โหเข้าไปแล้วครับ <laughs> วางเท้าแม่นยำครับทำให้เชนเป็นผู้ชนะครับปล่อยของได้เต็มที่แบบนี้ก็รับของรางวัลจากเป๊ปซี่ไปเลยครับ
โอ้โห ตื่นเต้นกับฟุตบอลไปแล้วครับตอนนี้มาต่อกับความป่วนมันฮากันบ้างดีกว่าจะป่วนอะไรกวนแค่ไหนไปเจอกันเลยกับช่วงปล่อยของออกลายป่วน
ช่วงปล่อยของออกลายป่วน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาป่วนกันที่โรงเรียนเพนสมิธค่ะ และตัวป่วนของเราก็คือบอสห้าทับสามค่ะ
ภารกิจป่วนกวนแชะ
กติกาป่วนของบอสวันนี้จะต้องไปหาคนมาถ่ายรูปด้วย โดยท่าบังคับก็คือท่าท่านี้ค่ะ มีเวลาให้แค่สิบนาทีนะคะ
ไปแล้วครับสิบนาที
ถ่ายรูปกับผมหน่อยได้ไหม ถ่ายรูปกับผมหน่อยนะครับ นะน้องสาวคนสวย
ไม่ได้
คนนี้ไม่ยอมครับ
สวัสดีครับน้องสาว
โอ้โหไปไหนก็มีแต่คนตกใจ
ถ่ายรูปกับผมได้ไหมครับอย่าหนีสิคนสวยสวยอย่างดาราอย่างนี้หนีทำไมอ่ะ
เข้าไปชมเขาเหมือนดาราแต่เขาไม่ยอมถ่ายด้วย
ถ่ายรูปกับผมได้ไหมครับ สวยอย่างมากแต่ใจร้ายอย่างแรงอ่ะ
โอ้โหสวยมากใจร้ายอย่างแรงคำคม
สวัสดีครับน้องสาว ถ่ายรูปกับผมได้ไหมครับ นะนะนะ อย่าคิดนานนะ ถ่ายเถอะนะ โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้โห ยอมง่ายจริงๆคนนี้
หนึ่งสองสาม
และก็ทำสำเร็จครับ
ป่วนขนาดนี้รับสาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิไปเลยค่ะ
เอาละครับได้เวลามาชิงทุนการศึกษานะครับให้กับโรงเรียนนะฮะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ในเกมนี้ครับนินจาเราสามคนนะฮะต้องใช้ความแข็งแรงครับและความแม่นยำอย่างสูงเลยกับเกมนี้ชื่อว่าคานหมุนลุ้นนินจา
ด่านสุดท้ายนี้นินจาจะถูกแกว่งอยู่บนคานครับต้องขว้างดาวกระจายให้โดนเป้าหมายทำได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท
และคนแรกครับนินจาฝนฝน ถ้าพร้อมแล้วหมุนเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวทนกับแรงกดดันครับโอ้ยเอาละครับลำบากเลยครับนินจา จับจังหวะได้แล้วไป จับจังหวะได้แล้วไปโอ้ย โดนลวดตะข่ายมุ้งลวดแบบนี้ก็ไม่ผ่าน ไปแล้วครับ
และหลังจากที่แพรวเล่นครับก็ทำไม่สำเร็จ เหลือนินจาแน็คชาลีคนเดียวเท่านั้น
และนี่คือความหวังสุดท้ายครับของโรงเรียนธัญบุรีครับแน็คชาลี เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้องๆขอเสียงเชียร์ให้พี่แน็คหน่อยแล้ว แล้วก็ลุย ไปแล้วครับปึ๊บนินจาแน็คครับโอ้โหเอาละครับเล็งครับแน็คเล็งครับ ปั๊บแน็คเล็งครับ ปั๊บเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห และก็แบบนี้ครับธัญบุรีครับรับไป หนึ่งหมื่น บา
ร่วมขบวนการปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม สัมผัสสุดยอดปลาญี่ปุ่นกับฤดูปลาชิมะฮอกเกะย่างที่ยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ เครื่องดื่มเป๊ปซี่ ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ
และเราก็มีของที่ระลึกครับจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy บัตร วี ไอ พี จากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้ และสาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ สุดยอดครับเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะสามารถเข้าไป เฟซบุ๊ก ของรายการปล่อยของได้ครับสัปดาห์นี้ก็ลุ้นของที่ระลึกจากนินจาแน็กนั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมครับพื้นที่ปล่อยของของวัยรุ่นไทยครับทุกวันเสาร์สิบนาฬิกาได้เวลาปล่อยของ สวัสดีครับ ไปเจอกับตลกไฮเดฟแจ๊สชวนชื่น
ผมจะไม่ทำให้เด็กไทยทั้งประเทศผิดหวังครับ
แววตามุ่งมั่นมากๆครับ